สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปวันยินถึงเพียงชื่อเล่นชื่อน้องคูเปอร์
สวัสดีครับ เออคนละคน
อ่า พี่ภู
เอาวันนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรณพัฒน์กาญจนวรางกูลครับ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องบุญครับ
น้องผู้ขิง
<laughs> ลืมชื่อตัวเอง
จะมานำ
อันนี้นี้ทำอะไรกันคะเนี่ย
ที่สูงถือเลยจะมาแนะนำสับปะรดครับ
เป็นไงคะรสชาติ
รสชาติก็เผ็ดแบบข้างในแบบนี้
ก็ ไม่เผ็ดครับ ออกเปรี้ยวๆนิดนึงครับ
อืมเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ
แต่เปรี้ยวๆอย่างนี้ถ้ากินแบบนี้เปรี้ยว ถ้ากินแบบนี้ก็เปรี้ยวเหมือนกันกินเปรี้ยว
อันนี้
ถ้ากินแบบเหลืองๆอะ
ใส่อะไรไปบ้างครับในในถ้วยอะครับปรุงปรุงอะไรไปบ้างครับ
เป็นปลา
น้ำปลาครับ
อ๋ออะ
แล้วก็ข้าวคั่วพริกแค่นี้
อ๋อใครทำให้ครับ
ตำมวย
ตะมวยเสาวรสจากที่ไหนคะเนี่ย
สวนป้านาครับ
ใช่แล้วครับ
จี๊ดจ๊าดไหมคะ กินแล้วจะปูดป๊าดไหมคะ
น่ากินแค่ชามเดียวอีกจะบูดได้ไงเราไม่มีใครกินเท่าผมได้เลยครับ
เหรอครับ
ขนาดนี้
โอเคครับ บ๊ายบายครับ จบการรีวิว
บ๊ายบาย。